อันนี้แนวความคิดมาจากรังนะครับรังผมไป ต่อรังต่อเมื่อก่อน ที่บ้านรังต่ออยู่หน้าบ้านใหญ่ๆผมก็ไปนอน ดูมันจนมัน มาต่อยแม่ผมพ่อผมไปผมขึ้นมา ก็เลยได้แนวความคิดว่า จะเห็นได้ว่ามันจะมีรูหลายๆรู เยอะมากแล้วก็เอามันมาเป็น concept idea ในการคิดงานชิ้นนี้ผมจะผสมระหว่าง เอาความเป็นไทยเข้าไปเลยคือ จะเห็นได้ว่ามันจะเลื้อยจะมีจะงอยเลื้อยอันนี้คือเอาลายไทยพยายามประยุกต์ลายไทยเข้าไปจะได้ ไม่หายไป ก็ ผสมผสานระหว่างงานสมัยใหม่กับลายไทย อยู่ด้วยกัน
ปี 1ถึงปี 4แล้วก็รุ่นที่จบไปด้วยส่วนหนึ่ง ก็จะมีงานในรายวิชาครับที่เขาทำแล้วเนี่ยเขาส่งอาจารย์ก็จะมา เอามาเก็บไว้ในนี้ ส่วนอันนี้เป็นงานของผมเองส่วนหนึ่ง อันนี้จะเป็นงานแป้นหมุนนะครับงานแป้นหมุน แล้วก็เป็นงานวิจัยซึ่งของเด็กอันนี้เป็นของเด็กปี 2เป็นงานในรายวิชาพิมพ์ ก็จะมีการ ตั้งแต่พิมพ์ทำตั้งแต่พิมพ์การแกะโมเดลการขึ้นโมเดลการไปจนถึงการเผาแล้วออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ ก็มารวบรวมกันไว้ที่นี่นะครับอันนี้เด็กยืมมา โชว์นะครับ ส่วนอื่นๆนั้นก็จะเป็นของตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับมีบ้าง นะครับรุ่นหนึ่งเป็นต้นมาปัจจุบันรุ่นที่21นะครับ21ก็จะรวบรวมไว้ที่นี่นะครับจำหน่ายด้วยนะครับจำหน่ายด้วยแต่ว่า ก็ให้กับบุคคลที่สนใจ เข้ามาชม แต่ส่วนใหญ่เอาไว้โชว์ หรือถ้าหายไปแสดงว่า ขายไปละ นะครับ เขามาเรียนเนี่ยจะให้เขาเจอบรรยากาศแบบนี้ ต้องสัมผัสเองถึงจะเข้าถึงให้เขาเจอเองทั้งหมดตั้งแต่กระบวนการขึ้นรูปไปจนถึงการเผา อาจารย์ก็จะช่วยดูห่างๆจะมีเด็กที่เขาขึ้นงานประกวดอยู่ โซนการขึ้นรูปนะครับก็จะมีเด็กกำลัง ขึ้นรูปส่งประกวด ถ้าเป็นภาษาเซรามิกเขาเรียกว่าการทำ texture การทำ texture ที่ผิวดินนะ เราไม่รู้ว่า มันเรียกว่าอะไรแต่ว่าถ้าเป็นเซรามิกที่มีลวดลายบนเขาเรียกว่า texture เจ้าของ concept ว่า เขาต้องให้ concept ก่อนว่า งานชิ้นนี้มี concept อะไรเราถึงจะบอกได้ว่าเทคนิคนั้นมันคือเทคนิค การขึ้นเซรามิกก็จะมีหลายวิธีแต่นี้ก็เป็นวิธีที่เราทำได้เลย คือไม่ต้องใช้เครื่องจักรใช้มือบีบขึ้น ต้องมีดินก็ เอาดินเป็นเส้นมาแล้วก็บีบขึ้น ให้ได้ขนาดความสูงที่เราต้องการ อันนี้เป็นการจับสูตรนะตัวนี้จับสูตรให้นิ่งเพื่อที่จะได้ขึ้นในขั้นต่อไปได้ ต่อไปจะเป็นการเจาะ นี่เป็นการรีดทรงกระบอกนะก่อนที่จะขึ้นทรงเราต้องทำทรงกระบอกก่อน ได้ดูตรงแล้ว
ไม่ดี